สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับพบผมครั้งใน Cross กับ Cross Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Arena of Valor หรือ rov เพราะพี่ก็จะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับ rov ที่น่าสนใจและไม่มีใครเหมือนมาให้ดูกันเหมือนเดิมนะฮะก่อนที่จะดูคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยและอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบไม่ข้ามโฆษณาเพื่อเป็นการสนับสนุนนะครับ และคอนเทนต์ในวันนี้นั่นก็คือ แฟนของคุณนิสัยเหมือนสาวคนไหนใน rov part ที่สองจากประมาณ สามถึงสี่ เดือนก่อนเนี่ยพี่ได้ทำแฟนของคุณมีนิสัยเหมือนสาวคนไหนใน rov ใน part หนึ่งแล้วก็ feedback ค่อนข้างดี ดังนั้นในวันนี้นะเราก็จะมาต่อ part ที่ สอง เพราะพี่เนี่ยมียูเรกานิสัยของสาวๆใน rov มาเพิ่มนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะว่านิสัยที่พี่หยิบมาเนี่ยเป็นแค่หนึ่งมุมเท่านั้น เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าคอนเทนต์ในวันนี้เนี่ยจะมีสาวคนไหน main คนไหนอยู่ในคลิปนี้กันบ้าง ไปดูกันเลย เริ่มกันที่นิสัยแรกนะครับมีความเป็นผู้นำคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะพี่คิดว่าคงจะนึกออกแล้วว่าสาวคนนั้นเป็นใครนะครับเธอคนนี้เป็นคนเก่งเป็นคนที่ strong ชอบเป็นคนที่จะตัดสินใจเรื่องต่างๆไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องซีเรียสเรื่องเงินทอง หรือว่าเรื่องง่ายๆ อย่างวันนี้จะกินอะไรเสาร์นี้จะไปเที่ยวไหนดีใกล้ๆนะครับแล้วถ้าหากเราพูดคุยกันใช่ไหมแล้วก็หาข้อสรุปไม่ได้ เธอคนนี้จะเป็นคนที่ตัดสินใจเลยว่าทำอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยสาวคนนี้นะบางครั้งอาจจะดูนิ่งๆ อาจจะดูมีความดุเพราะว่าในหัวของเธอเนี่ยต้องคิดตลอดเวลาว่าการตัดสินใจครั้งนี้เนี่ยจะเกิดผลอะไรตามมามองอะไรต้องมองกว้างๆนะไม่ให้เกิดปัญหาทีหลังนั่นเอง ซึ่งนิสัยเด่นๆเกี่ยวกับความเป็นผู้นำเนี่ยหนึ่งในนั้นจะต้องมีราชินีแห่งอาณาจักรอาฟาต้าอย่างเทวนาสนั่นเองนะครับด้วยความที่เทวนาสเนี่ยจะต้องปกครองดินแดนต่อจากบิดาเนี่ยทำให้เธอต้องกลายเป็นคนที่ strong เงียบขรึมแล้วก็ต้องเป็นผู้นำจากบทบาทนั่นเองนะครับการครองอาณาจักรอาฟาต้าเนี่ยไม่ใช่สิ่งง่ายๆนะเพราะว่าอาณาจักรนี้เนี่ยเต็มไปด้วยเผ่าพันธุ์ที่หลากหลายนะฮะแล้วก็ดินแดนใกล้ๆอย่างสหพันธรัฐอิสระเนี่ยก็เกิดสงครามเกิดความไม่สงบมากมาย ถึงแม้ว่าจะดูลำบากแต่ว่าเทวนาสเนี่ยเป็นคนที่ให้ใจคนอื่นครับสังเกตการปกครองเทวนาสกับอิลูเมียเห็นไหมต่างกันเลยนะอิลูเมียเนี่ยจะใช้กฎใช้คำสั่งใครไม่ทำเนี่ยบังคับ แต่ว่าเทวนาสเนี่ยจะค่อนข้างเป็นผู้นำที่ให้ใจคนอื่น ชัดๆเลยคือเนื้อเรื่องที่เธออยู่กับซิลอ่ะเออเห็นไหมแล้วก็อีรันดอร์ด้วยเออใครที่มีแฟนสาวแบบนี้นะบอกเลยว่าโชคดีนะเพราะว่าเธอเนี่ยจะทำแล้วก็คิดทุกอย่างให้เสร็จสรรพและด้วยความที่ผู้หญิงเนี่ยจะมีความละเอียดใช่ไหมใส่ใจเรื่องเล็กๆน้อยๆทำให้เธอเนี่ยเป็นผู้นำที่รอบคอบอีกขั้นเอาจริงๆนะพี่ว่ามันจะมีผู้ชายบางคนอ่ะไม่ชอบให้แฟนเป็นผู้นำตัดสินใจทุกอย่าง แต่ว่าอยากให้ลองเปลี่ยนความคิดดูนะครับบอกเลยมีแฟนเป็นผู้นำเนี่ยมันดีอะเหมือนเพลงของ บี เอ็น เค เลยนะครับนิสัยต่อมานะนั่นก็คือเวียงวีนนิสัยนี้นะอาจจะฟังดูลบนะแต่ว่าทุกอย่างมันก็มีทางแก้นะครับเธอคนนี้เนี่ยค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเอง ถ้าหากไม่ได้ดังใจจะเกิดการเหวี่ยงวีนขึ้น ซึ่งการเหวี่ยงวีนเนี่ยก็แล้วแต่คนเลยนะครับบางคนเนี่ยอาจจะเหวี่ยงแค่เรื่องเล็กน้อยหรือว่าเหวี่ยงทุก ๆ เรื่อง อันนี้ต้องคอยสังเกตเอาเองนะครับช่วงไหนเธอนอนน้อยช่วงไหนเมนมาเนี่ยอาจจะแบบมีเหวี่ยงวีนหนักหน่อยเนี่ยฮะคำพูดเพียงคำเดียวนะสามารถมีผลต่อเธอได้ ซึ่ง character ที่ดูเหวี่ยงวีนในเกมครับชัดเจนเลยก็คือมาจ้านั่นเองครับมาจ้าเนี่ยเธออดีตเป็นเทพีผู้สูงส่งนิสัยดีกับทุกคน ซึ่งการที่เธอดีกับทุกคนนี่แหละมันส่งผลให้เธอเนี่ยต้องมาเจอสิ่งเจ็บปวดแล้วก็หล่อหลอมให้เธอเนี่ยกลายเป็นร่างปัจจุบันนะครับที่มีชีวิตอยู่ด้วยความเกลียดชังและความแค้นมาจ้าเป็นตัวละครที่เราเนี่ยได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของเธอนะรวมถึงสาเหตุต่่างๆทำให้เข้าใจว่าทำไมเธอถึงเหวี่ยงวีนนะฮะซึ่งถ้าหากแฟนสาวของใครที่ค่อนข้างเหวี่ยงวีนเนี่ยเราก็ต้องคอยปรับและส่วนตัวนะคิดว่าถ้าเราอยู่กันไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะรู้จุดว่าทำอย่างเงี้ยเธอจะวีนเรื่องนี้เธอจะไม่วีนอะไรอย่างเงี้ยสาเหตุที่แฟนเราวีนบ่อยๆอ่ะบางครั้งอาจจะเป็นเพราะเราก็ได้นะเพราะเราอาจจะทำผิดซ้ำๆยกตัวอย่างเช่นเวลาไปฉี่เนี่ยไม่ยกฝารองนั่งขึ้นแล้วมันเลอะอย่างเงี้ยแล้วพอทำซ้ำๆเธอก็จะวีนเอออันเนี้ยเราต้องคอยสังเกตแล้วก็ปรับตัวกันไปนะครับแล้วก็อีกอย่างขอฝากถึงสาวๆที่วีนเยอะๆนะแนะนำว่าก่อนจะเหวี่ยงก่อนจะวีนเนี่ยนับหนึ่งถึงสิบในใจหายใจลึกๆก่อนเราอาจจะลดความเหวี่ยงลงเนี่ยฮะเพราะว่าบางคนเนี่ยพอเหวี่ยงเนี่ยโมโหแรงมากพออีกสิบนาทีอ่ะมานั่งเสียใจอยู่อันนี้ก็ลองเอาไปปรับกันดูนี่ฮะนิสัยต่อไปเนี่ยชอบวางแผนจัดแจงทุกอย่างแฟนสาวคนนี้นะจะคอยวางแผนล่วงหน้าเธอเนี่ยไม่ชอบอะไรที่มันเซอร์ไพรส์สมมุติว่าจะต้องเดินทางจากสถานที่ A ไป B ใช่ไหมเราก็คิดหนึ่งวิธีแต่เธอคนนี้คิดห้าวิธีนะกันเหนียวไว้ก่อนเผื่อรถติดเผื่อทางตันเผื่อหลงอะไรอย่างเงี้ยสาวคนนี้จะเป็นคนที่เรียนวิชาคณิตศาสตร์บทความน่าจะเป็นเก่งมากเพราะเธอเนี่ยคิดรอบด้านคิดไว้ทุกอย่างแล้วเหมือนที่บอกนะครับแล้วก็บางครั้งเธออาจจะเป็นคนซีเรียสมีระบบระเบียบเป็นคนที่ค่อนข้างเป๊ะอะและแถมสาวคนนี้จะใช้ชีวิตแบบไม่เสี่ยงเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยเธอต้องวางแผนไว้หมดแล้วกันเหนียวไว้หมดนั่นเองเนี่ยถ้าใครนึกสถานการณ์ไม่ออกนะพี่จะยกมาง่ายๆเหมือนถ้าเราไปเที่ยวกับกลุ่มชายโสดเนี่ยคือไปเที่ยวไหนอยากทำอะไรทำอยากกินอะไรกินอยากแวะอะไรแวะเติมน้ำมันตรงไหนนอนตรงไหนก็แล้วแต่ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าไปกับแฟนคนนี้เนี่ยต้องไปทุกภาคส่วนครับคำนวณกันหมดเลยนะว่าจะต้องไปที่ไหนก่อนไปที่ไหนหลังแวะตรงไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยอันนี้แค่เที่ยวใกล้ๆถ้าหากไปเที่ยวต่างประเทศยกตัวอย่างญี่ปุ่นอย่างเงี้ยการไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยมันต้องวางแผนต้องจัดแจงอยู่แล้วใช่ไหมแน่นอนครับเธอคนนี้จะต้องคอยเช็คตลอดนะตั้งแต่เรื่องที่ใหญ่มากเช่นอายุของพาสปอร์ตเราเนี่ยหมดแล้วยังต้องไปต่อใหม่หรือเปล่าต้องใช้เวลาเท่าไหร่จนถึงเราจะใส่เสื้อผ้าให้เหมาะกับสภาพอากาศที่ญี่ปุ่นตอนนั้นยังไงนะครับร้านไหนอร่อยตรงไหนควรไปอะไรต้องซื้อกลับเธอ list ไว้ให้หมดแล้วนะครับหน้าที่ที่ดีที่สุดของแฟนเวลาไปเที่ยวญี่ปุ่นก็คือช่วยถือของตอนแฟนช้อปปิ้งครับอันนี้แฟน love แน่นอนนะฮะซึ่งนิสัยการชอบวางแผนแล้วก็จัดแจงทุกอย่างแบบนี้นะครับมันก็ตรงกับฮีโร่วีร่าสุดๆเลยครับอย่างที่พี่เคยบอกว่าวีร่าเนี่ยคือ key man ของฝั่งล็อกไฮนะถ้าหากไม่มีวีร่าสักคนเนี่ยฝั่งปีศาจล่มไปตั้งแต่วอลคัสพายครั้งแรกแล้วนะครับการที่เธอเนี่ยเป็นคนที่ชอบวางแผนจัดแจงทุกอย่างเนี่ยมันก็มีสาเหตุนะเพราะว่าในอดีตเนี่ยวีร่าเนี่ยเป็นเผ่ามนุษย์กึ่งเทพที่อ่อนแอมันก็เลยทำให้เธอเนี่ยจะต้องใช้ชีวิตอย่างรัดกุมเอาตัวรอดเป็นวันๆไปเนี่ยฮะและด้วยความฉลาดของวีร่านะทำให้เธอต้องคอยหาโน้ตฮาวในการไม่ทำผิดซ้ำดังนั้นก็ต้องวางแผนแล้วก็จัดแจงทุกอย่างนะฮะแล้วก็จากอีกหลายๆข้อมูลเนี่ยจะทำให้เราเห็นว่าวีร่านี่แหละที่ช่วยเผ่าปีศาจไว้ได้หลายครั้งแถมทำให้เผ่าปีศาจเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นด้วยนะฮะคำว่า key man เนี่ยมันตอบทุกอย่างแล้วนะสำหรับวีร่านะฮะซึ่งบอกเลยว่าถ้าใครมีแฟนสาวแบบนี้เนี่ยค่อนข้างโชคดีคนที่วางแผนทุกอย่างคนรอบคอบแบบนี้เนี่ยเขาก็จะใส่ใจเราอยู่แล้วอะแต่อย่าลืมว่าตัวคุณเองก็ต้องใส่ใจแล้วก็ให้ความรักเธอด้วยแฟนไม่ใช่เลขานะครับต่างคนต้องต่างให้อะเออไม่ใช่รับอย่างเดียวแล้วรับรองว่าชีวิตคู่ความรักเนี่ยราบรื่นแล้วก็ happy อย่างแน่นอนนิสัยต่อมานะครับเป็นนิสัยปากดีขี้เหงาเอาแต่ใจนั่นเองเนี่ยครับเพลงนี้ก็กามิกาเซ่นั่นเองครับเด็กๆบางคนอาจจะงงว่าเป็นเพลงอะไรนะเป็นเพลงสมัยตอนที่พี่ละอ่อนนั่นเองนะครับตอนนั้นคือดังสุดๆนะครับถูกใจเยาวรุ่นสุดๆซึ่งนิสัยเนี่ยมันชัดอยู่แล้วไม่รู้จะอธิบายอะไรเพิ่มแล้วก็เลยขอยกตัวอย่างสถานการณ์ให้ดูแล้วกันนะครับเป็นพี่เนี่ยรับบทคุยกับแฟนนะ ห้า สี่ สาม สอง action เต้งเต้งวันนี้เขาขอไปเที่ยวกับเพื่อนนะเดี๋ยวถ้าถึงอะไลน์มาบอกโอเคไหม อืมไปดิเราอยู่คนเดียวได้ โอเคโอเคไปแป๊บเดียวกลับไม่ดึกห้านาทีผ่านไปไลน์เด้งทีเพื่อนอะนัดเราไปทันทีแต่กับเราอะต้องนัดล่วงหน้า เออมันไม่ใช่ไม่ใช่คือเพื่อนที่ทำงานเนี่ยเขาจะไปทำงานที่อื่นแล้วเลี้ยงส่งเดี๋ยวก็ไม่เจอกันแล้วก็ขอครั้งเดียวเองเราก็ไม่ได้ไปเที่ยวบ่อยนี่นี่เธอไม่สบายใจหรอถ้างั้นเดี๋ยวโอเคเราไม่ไปก็ได้เดี๋ยวเราไป cancel เพื่อนเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเย็นนี้เราไปกินข้าวกันเนาะทุ่มนึงเดี๋ยวเราไปรับโอเคดิวไม่ต้อง เอาเอาอย่างนี้ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปหาที่บ้านเลยไม่ต้องเราจะนอนแล้วงอนหนอเต้งไม่งอนดินี่ไงเราไม่ไปแล้วไงไม่ได้งอนจะนอนแล้วนะเป็นต้นนะครับสังเกตบริบทนะครับไม่งอนแปลว่างอนไม่ต้องไปหาที่บ้านนั่นหมายความว่าแกต้องมาหาที่บ้านเดี๋ยวนี้เข้าใจไหมนะครับแล้วถ้าหากเราตีความว่าเออเธอจะนอนแล้วเราไม่โทรหาไม่ไปใช่ไหมตอนเช้าโกรธขึ้นมามากกว่าเดิมอีก เหตุการณ์นี้เนี่ยใครอินเนี่ยคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะฮะคือครบมากๆเลยเหมาะสำหรับการเป็นสาวปากดีขี้เหงาเอาแต่ใจมากๆเลยนะครับซึ่งแฟนลักษณะนี้เนี่ยเขาอยากจะให้เราสนใจใส่ใจแล้วก็ให้ความสำคัญในเลเวลที่เขาเนี่ยรู้สึกได้นะครับเพราะถ้าเขาไม่รู้สึกไม่ได้เขาก็จะงอนแบบนี้ซึ่งจริงๆแล้วคนที่เป็นแบบนี้เนี่ยเธอเป็นคนที่ sensitive นะเหมือนกับ อาร์ โอ อี ในเกมนะที่ทำแบบปากเก่งพูดจาแรงๆอ่ะจริงๆ อาร์ โอ อี เนี่ยต้องการจะสร้างกำแพงขึ้นมาปกปิดความอ่อนแอในใจของตัวเองเพราะน้องเนี่ยก็น่าสงสารเพราะว่าในตอนเด็กอ่ะแม่โดนลักพาตัวไปนะครับแล้วก็สิ่งนี้เนี่ยทำให้ครอบครัวของ อาร์ โอ อี พ่อกับเธอเนี่ยความสัมพันธ์ไม่เหมือนเดิมแล้วตัดกลับมาที่เพลงปากดีขี้เหงาเอาแต่ใจนะครับในฮุกท่อนสุดท้ายเนี่ยมันจะมีความหมายสรุปว่าถึงแม้ว่าฉันจะเป็นคนนิสัยแบบนี้นะแต่สุดท้ายฉันก็มีแค่เธอคนเดียวเห็นไหมมันก็สอดคล้องว่าเธอคนนี้เนี่ยที่ทำทุกอย่างเนี่ยก็ต้องการให้เราเนี่ยไปสนใจไปใส่ใจนะครับอยากให้หนุ่มที่มีแฟนสาวแบบนี้เนี่ยเปลี่ยนมุมมองนิดนึงที่เธอยังทำอย่างเงี้ยแสดงว่าเธอยังอยากจะให้เราเนี่ย take care อยู่เธอยังรักเราอยู่นะถ้าหากวันไหนเธอเปลี่ยนจากคนที่ปากดีขี้เหงาเอาแต่ใจกลายเป็นคนที่เย็นชาไม่พูดอะไรเลยอ่ะบอกเลยว่าเตรียมตัวหาแฟนใหม่นะเอาจริงๆถ้าให้เลือกระหว่างแฟนพูดกับแฟนเงียบเนี่ยพี่เลือกแฟนพูดนะเพราะว่าการพูดออกมาเนี่ยมันจะทำให้เรารู้ว่าเธอเนี่ยต้องการอะไรเดี๋ยวถ้าเธอเงียบเนี่ยเราจะไม่รู้เลยนะว่าเธอต้องการอะไรนะฮะนิสัยต่อมาเนี่ยนั่นก็คือช้อปปิ้ง ซี เอฟ กันเธอคนนี้เนี่ยบอกเลยว่าเห็นของเซลล์ไม่ได้ซึ่งในยุคนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้เดินห้างบ่อยๆแต่ว่าไอ้พวกซื้อของทาง Facebook ทางแอปต่างๆอ่ะตัวดีเลยเพราะว่าซื้อได้ตลอดเวลานะครับไลฟ์สดต่างๆไม่เคยพลาด ซี เอฟ ของเนี่ยโอ้โหรัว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 ยิ่งกว่าซื้อมาขายต่อนะครับแถมที่บ้านเนี่ยเต็มไปด้วยกล่องสินค้าต่างๆมากมายเสื้อผ้าที่ ซี เอฟ มาเนี่ยโอ้โหแทบจะเปิดร้านขายได้แล้วนะครับแล้วคนส่งที่มาส่งของเนี่ยมาบ่อยจนรู้จักกันไปแล้วอ่ะเออแทบจะแบบฝากให้ซื้อข้าวได้แล้วเนี่ยฮะสาวคนนี้ใช้เงินเก่งแค่เห็นคำว่าลดราคาเนี่ยเธอจะตาลายแล้วสติจะไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะครับซึ่งจริงๆแล้วนิสัยการชอบช้อปปิ้งของผู้หญิงเนี่ยมันเป็นของคู่กันนะเหมือนบางคนเนี่ยช้อปปิ้งเพื่อการคลายเครียดด้วยซ้ำเหมือนกับฮีโร่ไวโอเลตของเราเนี่ยครับเธอคนนี้เนี่ยเป็นสาวสวยผมม้าลูกรัก จี เอ็ม ที่มีเนื้อเรื่องโดดเด่นไปร่วมต่อสู้ไปร่วมอะไรมากมายนะฮะวันๆเนี่ยเจอแต่เรื่องเครียดๆแต่ว่าจากชีวประวัตินะได้บอกว่าไวโอเลตเนี่ยเป็นคนที่ช้อปปิ้งเก่งมากใช้เงินแบบไม่ยั้งการใช้เงินการ ซี เอฟ ของของไวโอเนี่ยมันเยอะจนตอนสิ้นเดือนเนี่ยจะต้องไปยืมเงินบัตเตอร์ฟลายกับวาวไฮ บ่อยๆเนี่ยฮะเธอเนี่ยเป็นคนรักสวยรักงามซึ่งจริงๆอ่ะพี่คิดว่าไม่ใช่แค่ไวโอหรอกสาวๆทุกคนอ่ะก็ต้องรักสวยรักงามเนาะไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมกระเป๋าเครื่องสำอางเนี่ยมันต้องมีแล้วถ้าหากใครไม่แต่งหน้าเนี่ยสกินแคร์ก็ต้องมีอาหารเสริมก็ต้องมีอีกอะไรเงี้ยแล้วสำคัญนะการตลาดยุคนี้เนี่ยมันทำให้ทุกอย่างมันดูน่าซื้อไปหมดตัวไหนออกใหม่ตัวไหนไม่รู้จักเปิด Google แป๊บเดียวเจอรีวิวทั้งหมดเนี่ยครับแถมอย่างที่บอกซื้อผ่านแอปเนี่ยโคตรง่ายเข้าแอปแป๊บเดียวคลิกกดซื้อไม่ถึงสามนาทีนะฮะมันก็ทำให้แฟนสาวของคุณคนนี้เนี่ยเป็นเหยื่อการตลาดนะครับซึ่งการช้อปปิ้งอ่ะจริงๆอ่ะพี่จะไม่ตัดสินนะว่ามันดีหรือไม่ดีขึ้นอยู่กับตัวบุคคลถ้าหากว่าเขาช็อปเก่งใช้เงินเก่งแต่ว่าไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินอันนี้ก็ถือว่าทำเพื่อความสุขแต่ถ้าหากช้อปปิ้งจน control ตัวเองไม่ได้จนลำบากอันนี้ก็ต้องมานั่งคุยกันใหม่นะนิสัยต่อมานะครับนั่นก็คือติดแฟนเธอคนนี้เนี่ยอยากจะอยู่กับเราตลอดติดมากติดตลอดเวลาเนี่ยครับบางคนถึงขั้นต้องคุยก่อนนอนทุกคืนต้องหลับคาสายอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าหากเราเดินทางไปไหนนะเธอก็จะอยากให้เราเนี่ยรายงานตลอดว่าถึงไหนทำอะไรบ้างและพอห่างกันแน่นอนต้องมีการ FaceTime เช็คครับเพราะว่าบางทีเนี่ยแค่ไลน์เช็คมันยังไม่พอนะเพราะว่าเธอเนี่ยก็มีความระแวงว่าเราเนี่ยเฮ้ยไปเจอใครหรือเปล่าอะไรเงี้ยด้วยความติดแฟนด้วยความคิดถึงเราตลอดเนี่ยทำให้เธออยากรู้ว่าเราเนี่ยทำอะไรบ้างถ้าลืมติดต่อกลับเนี่ยมีความน้อยใจเกิดขึ้นแน่นอนนะครับซึ่งจริงๆอาการติดแฟนเนี่ยไม่ใช่แค่ฝ่ายหญิงฝ่ายเดียวนะฝ่ายชายก็เป็นยกตัวอย่างเช่นเพื่อนพี่บางคนเนี่ยติดแฟนจนแฟนอ่ะบอกว่าให้มาเที่ยวกับเพื่อนบ้างเดี๋ยวเพื่อนเลิกคบหมดอะไรแบบนี้นะครับซึ่งอาการนี้มันจะโคตรฟินก็ต่อเมื่อทั้งสองเนี่ยติดกันน่ะเหมือนกับซินเนสเทรียกับเด็กสตรานั่นเองฮะสองคนนี้เนี่ยติดกันหนึบแบบที่พี่คิดว่าแทบจะอยู่ด้วยกันเกือบจะตลอดเวลาเลยนะครับความรักของสองคนนี้เนี่ยมันรู้สึกได้เลยนะว่ามันมีความผูกพันมีความอบอุ่นคือแบบฟินอ่ะแล้วก็ทั้งสองเนี่ย skinship กันรัวๆชอบดมกลิ่นกันอีกโอ้โหความแฟนสุดๆจริงๆนะครับแล้วก็จากประสบการณ์ที่เจอเนี่ยพอพี่เห็นคู่รักที่แบบต่างคนต่างติดกันใช่ไหมซึ่งนอกจากความรักอ่ะเราจะเห็นความผูกพันความ moment ต่างๆความเป็นห่วงความคิดถึงกันตลอดอ่ะแล้วถ้าแบบคู่ไหนโชคดีนะยิ่งคบกันนานยิ่งรักกันอ่ะโอ้โหพอเราได้เห็นเนี่ยเราก็จะรู้สึกดีใจไปด้วยเลยว่าสองคนนี้เนี่ยเจอคนที่ใช่กันแล้วอะไรเงี้ยเหมาะสมกันอ่ะแฟนสาวของใครที่มีนิสัยติดแฟนนะอย่าเพิ่งรำคาญเธอนะคุณอ่ะโชคดีมากๆที่มีคนรักที่มีคนใส่ใจแบบอยากจะอยู่ใกล้กับคุณตลอดอยากให้คุณทำดีกับแฟนคนนี้ให้มากๆนะครับถ้าไม่รักก็คงไม่ติดใช่ไหมล่ะและนิสัยสุดท้ายในวันนี้นั่นก็คือเป็นสาวอินดี้และเป็นตัวของตัวเองปิดท้ายต้องสาวอินดี้เท่านั้นนะครับเธอคนนี้เนี่ยเป็นคนเข้าใจความรู้สึกเข้าใจความต้องการของตัวเองเธอรู้ชัดเจนว่าเธอเนี่ยชอบอะไรไม่ชอบอะไรนะครับดังนั้นอ่ะบางทีเราก็อาจจะงงได้ว่าแฟนสาวของเราเนี่ยทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไรอ่ะบางอย่างเนี่ยมันดูไม่สมเหตุสมผลเลยนะครับแล้วสาวอินดี้บางคนนะมีโลกส่วนตัวสูงชนิดที่ว่าถ้าคนที่เข้าใจนิสัยเธอว่าเธอเป็นแบบนี้จะเข้าใจเลยการกระทำต่างๆอธิบายได้หมดแต่ว่าถ้าคนที่ไม่ get ก็คือไม่ get เลยจริงๆนะฮะซึ่งสาวอินดี้ที่เป็นตัวของตัวเองใน rov เนี่ยที่พี่นึกออกในหัวเลยก็คือคุณเจเซลิก้านั่นเองเนี่ยครับสังเกตเนื้อเรื่องของคนอื่นใน rov นะแบบซีเรียสมากๆไวโอเนี่ยไปต่อสู้เลยมากมายแต่สำหรับเจเซลิก้าเนี่ยมาออกแนวแบบ ชิลๆอกหักคบๆเลิกๆกับแฟนอยู่ตลอดนะครับซึ่งสิ่งนี้เนี่ยมันแสดงด้านเบาๆของ human ปกติที่คนเจอนะเออเราก็ได้เจอใน rov นะครับคบๆเลิกๆนะปกติมากๆแล้วเซริก้าเนี่ยเป็นตัวแทนของสิ่งนี้ได้ดีมากเพราะว่าจากเนื้อเรื่องของเธอเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยเซริก้าก็มาฝึกงานที่บ้านคุณลุงมอเรนแต่ว่าด้วยความรักแบบวัยรุ่นของเธอเนี่ยทำให้เธอหนีตามแฟนหนุ่มไปใช้ชีวิตข้างนอกและพอเวลาผ่านไปเนี่ยเซริก้าได้เรียนรู้อะไรมากมายเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ซึ่งมันก็หล่อหลอมส่งผลถึงความอินดี้ทำให้เธอเนี่ยเป็นตัวเธอเองในวันนี้นะครับคนที่เจอความรักมาเยอะดูดิเขาจะรู้ว่าตัวเองเนี่ยโอเคจุดไหนถ้าเลยจุดนี้คือไม่โอเคแล้วถ้าแฟนคนนี้ไม่โอเคตัดหาใหม่อะไรเงี้ยซึ่งสำหรับบางคนที่ไม่ได้คลุกคลีกับสาวอินดี้หรือว่าสาวที่เป็นตัวของตัวเองเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าคนนี้แปลกๆแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะพี่คิดว่าในโลกนี้เนี่ยไม่มีใครแปลกนะทุกคนต่างใช้ชีวิตในแบบที่เราอยากเป็นแบบที่เราต้องการถ้าสิ่งนั้นไม่ทำให้ใครเดือดร้อนแฟนสาวคุณจะเป็นสาวอินดี้เป็นสาวที่เป็นตัวของตัวเองขนาดไหนก็ได้นะส่วนตัวคิดว่าโอเคหมดเลยนะฮะใครมีแฟนเป็นสาวอินดี้บอกเลยให้มองเป็น rare item เธอคนนี้เนี่ยโคตรน่าสนใจแล้วก็โคตรน่าค้นหาเลยอะถ้ายิ่งคบไปยิ่งรู้จักเนี่ยจะยิ่งเห็นมุมที่น่ารักของเธอมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเป็นแฟนสาวอินดี้บอกเลยว่าความรักคุณจะไม่น่าเบื่ออย่างแน่นอนเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับคอนเทนต์แฟนของคุณนิสัยเหมือนสาวคนไหน rov part ที่สองเนี่ยฮะก็หวังว่าจะสนุกกันในคลิปนี้แล้วก็ถ้าหากใครมีคนใกล้ตัวใครมีแฟนสาวที่นิสัยเหมือนใครเหมือนฮีโร่ตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้ด้านล่างนี้เลยเนี่ยฮะมีโมเมนต์อะไรก็เล่ามาได้เหมือนกันนะวันนี้พี่ขอตัวไปเล่นเกมก่อนสวัสดีครับ